โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Bacon XD ตอนนี้เราอยู่ในเกม Cookie Run Kingdom นะครับและตอนนี้เราจะมาสุ่มคุกกี้พิเศษนะครับ คือไอ้เจ้าตัว คุกกี้ โกโก้ซิปนะโกโก้ซิปนะครับ ด้วยเพชรทั้งหมด 15,000 เพชรนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ผมอยากได้เพราะว่ามันโคตรเท่ครับ ดูดิ โอเค เริ่มสุ่มกันเลย เอาละครับ 3 2 1 เริ่ม มาดูกันว่าจะได้ตัว มาดูกันจะได้ อู้อย่างนี้เกลือนะครับถ้าแม่มดเป็นตาสีแดงนี่คือแบบเกลือนะครับ โอ้เกลือ ข้ามเลยครับ โอ้ได้เห็นไอ้เจ้าโกโก้นำมาครับ เขาข้ามไปเถอะเพราะว่าน่าจะเกลือนะครับ แล้วคุกกี้นักก้ามันด้วยครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ เพราะฉะนั้น ครั้งนี้ก็ถือว่าเกลือครับข้ามเลยครับ อ้าวก็ได้
ถ้ามีอะไรให้รับใช้ก็บอกได้เลยค่ะ
คุกกี้ รสแบล็คเบอร์รี่นะครับ โอ้ ไอตัวนี้ผมยังไม่มี สุดยอดไปเลย แต่ที่เหลือ เกลือฮะ สุ่มอีก 3,000 เพชร เฮ้ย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 บ้านะบ้านะ คุณไม่เห็นตามเมื่อกี้ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย epic เลยเหรอ เฮ้ยดวงดีเกินแล้วว่าดวงดีเกิน มาอ๋อ oh my god แต่ต้องลุ้นว่าจะเอาตัวอะไรครับ ตัวที่อ๋อนั่นคือ
หากมีสหายร่วมรบที่ฝ่าความหนาวมาด้วยกัน ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่มีทางแพ้
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว my god
จะตกแต่งตรงไหนดีนะ
my
เริ่มกินแซ่บไม่ต้องกลัวไป ฉันไม่ทำอะไรเธอแน่
god สองโลแรก ได้เลย เช็คแค่ โอ้ my god ไอ้ยิบ บ้า โอ้
โอ้ยพูดอะไรที่เข้าใจง่ายๆหน่อย
my god เกินปุยมุย
การสร้างค่ายพักแรมน่ะง่ายนิดเดียว
ได้เร็วเกิน เฮ้ยไป เกินปุยมุย
หมาป่าครีมหิมะ
เกินไป
เจ้าเองก็ดีใจละสิ
โอ้ my god เออพี่ ดูสิ
หากมีสหายร่วมรบที่ฝ่าความหนาวมามาด้วยกัน
โอ้ my
ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่มีทางแพ้ ฉันชอบอาศัยอยู่ด้านนอกเน่ะสบายกว่าตั้งเยอะ
โอ้ Holy fuck fuck แป๊บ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 นะครับแป๊บ ดวงดีเกิน What the อึ้นอยู่นะครับจังหวะนี้ Oh my god โอกาส Oh my god Oh my god ไม่คิดว่าผมจะได้นะเนี่ย อือ หือ My god คลิปมันสั้นไปไหมอ่ะ โอ้คลิปสั้นเกิน งั้นก็ ไปรีวิวไอ ตอนแรกคิดไว้แล้วว่า เกลือแน่ เกลือแน่ๆนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเราแบบ เตรียมเพชรไปแค่นี้ไม่พอที่ไหนได้ เชี่ย พอ เกิน เกินไป ตั้งค่าทิ้งแป๊บ เอาแทนเอา คุกกี้นากะแล้วก็เอานี้ใส่แทนคุกกี้นากะ
เดี๋ยวคงได้เห็นว่าพวกเราแข็งแกร่งแค่ไหน
Oh my god อ้วนมาขี่มาโอ้โหโคตรเท่ เยโต Oh my god เกินไป เดี๋ยวรอดู ultimate skill ของมันนะครับ
เดินหน้า
โอ้
จู่โจม
โคตร oh my god มันใส่หมาป่าด้วย เฮ้ย เยโตโคตรโหด โหดจริง ขยำ ทีเดียว อ้าวเกินไปเกินไป เออ โอ้มัน oh my god โอเคนะครับจังหวะนี้ขยำ oh my god ใกล้ถึงตัวบอสแล้วสิบหายอะ อาการนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องครับ มาบอส โอ้ย เอ้ย เย้ โอ้ย
เดินหน้า
ขยำ oh my god บอส บอสตายโคตรง่าย เย้โต
คิดไว้แล้วว่าต้องทำได้
ใครจะไปรู้ว่ามันจะตายง่ายขนาดนั้น เกินปุยเกินปุย เกินปุยเกินปุย เกินปุยหมุย เกินปุยหมุยเกินปุยหมุยเกินปุยหมุย มันเกินนะครับเกินไปเกินไป
การสร้างค่ายพักแรมน่ะง่ายนิด เดียว
ผมขอใส่นี้นะครับกัน โอ้ my god โอ้ แล้วเราก็ได้เห็นความโหดของ ไอ้เจ้าตัวคุกกี้ ซักโกซิปแล้วนะครับ เราจะมาเดี๋ยวขอข้ามก่อนนะครับ เราจะมา
การเดินแถวนับเป็นการออก
อ่าน F skill ให้นะครับ
กำลังกายยามเช้า
โอ้ my god คลิปสั้นเกินไป โอ้เกินไปเกินไป มาจะอ่าน โอ้ เมื่อ คุกกี้คันโกโก้ซิป โจมตีปกติ จะโจมตีศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด ด้วยกรงเล็บ และทำให้ติด สถานะลักษณะกรงเล็บ เมื่อคุกกี้คันซ็อกโก้ใช้ skill พุ่งชนเพื่อสร้างความเสียหาย เลือดหมาป่าออกมาหากคุกกี้คันซ็อกโก้ซิปไม่สามารถต่อสู้ได้ หมาป่าฝึกหัดก็จะกระโจนใส่ ต่อสู้เองโอ้ my god อยู่ในระยะหนึ่ง พร้อมทั้งแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ต่อการตกอยู่ในสภาพที่ ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และหากคุกกี้คันซ็อกโกซิปฟื้นคืนชีพก็จะกลับมา ขึ้นไปขี่ม้าป่าฝึกหัดอีกครั้ง เนื่องจากคุกกี้คันซ็อกโกซิปและเหล่าหมาป่ามีน้ำหนักมาก จึงได้รับเอฟเฟกต์ knockback คือเอฟเฟกต์ที่มันกระเด็นนะครับ และ โบยบินน้อยลง buff ฝึกศัตรูไปกอด โอ้ตัวนี้โกนอยู่นะครับ ไม่เชื่อว่าคนอย่างผมจะสุ่มได้ โอเคก่อนที่จะลา EP นี้ไปนะครับ ผม EP หน้า ผมจะมา สุ่มหา super rare คือไอตัวนี้ ใน แป๊บนะ ใน ตู้นี้ คือโอกาสออกหินคือไอโอกาสออกตัว ผมไม่หวั่นนะครับผมขอไอหินนี้ออก โอเค งั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย โอ้วันนี้ดวงดีใจ